สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ใน channel ของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 มีนบุรีเช่นเคย วันนี้มีอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ เลขไมล์ 20,000 รถปี 2018 นั่นคือเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ รุ่น 2.0G ปี 2018 เลขไมล์ 20,000 หายากมาก รายละเอียดคันนี้จะสวยงามและน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ราคาจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรีวิวนี้เลยครับ ก่อนจะไปชมรีวิว อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย รายละเอียดคันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ใน channel ของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับ เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้วันที่ 10 สิงหาคมนะครับ ก่อนจะเข้าวันแม่นะครับ มาอัปเดตรถเก๋งซีดานปีใหม่ ใช้งานน้อยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นคือเจ้า Toyota Camry 2.0G นะครับ 2018 คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ อัปเดตล่าสุดรถเข้ามาใหม่ สำหรับตัวเก๋งสไตล์ผู้บริหารนะครับ ใครอยากได้รถเก๋งปีใหม่ๆ ใช้งานน้อยนะฮะ ใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ วันนี้มีเข้ามาใหม่ 1 คันนะครับ วันที่ 10 สิงหาคมนะครับ ราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้ ราคาค่าตัวของเขานะครับ ตั้งขายอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้นะครับ ออกใหม่ตอนเปิดตัวก็ล้านกว่าแน่นอนสำหรับ Toyota Camry รถหรูสไตล์ผู้บริหาร คันนี้ใช้งานไปแค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ใช้งานน้อยเลขไมล์เดิมด้วยนะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอ 759,000 บาท สีบรอนซ์เงินครับ Toyota Camry 2.0G เป็นตัว D4S นะครับ ปี 2018 นะครับ ไมล์น้อยน่าใช้มากครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็เลยมาอัปเดตวันนี้นะครับ Toyota Camry มาดูโครงสร้างรอบคันนะครับ คันนี้ก่อนล้างก่อนเก็บงานก่อนสปานะครับ อัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่เลยนะฮะสดๆนะครับ ก่อนที่เราจะสปา หรือว่าก่อนที่จะเก็บงานก็มารีวิวรอบคันให้ดูกันก่อนนะฮะทั้งตัวภายในภายนอกด้วยนะครับ นี่ครับด้านหน้าของเขานะฮะชุด Headlight Projector นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็น 2 ชั้นนะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับผมสวยงามมาพร้อมไฟตัดหมอกนะฮะแล้วก็ตัว Daytime Running Light มีให้ด้วยนะครับ ขอบคิ้วโครเมียมนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมนะครับ อยู่ครบเลยนี่ฮะสวยมาก สีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลรักษาง่ายครับ รายละเอียดด้านข้างนะครับ ก็มาพร้อมตัวล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานคู่ตัวของเขาเลยนะครับคันนี้ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับ มาพร้อมยางมิชลินนะฮะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะครับ 2.0 ลิตรนะฮะเบนซินล้วนนะครับไม่เคยดมแก๊สไม่เคยติดแก๊สครับคันนี้ โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอน วันนี้เรามาอัปเดตสภาพรถใหม่ๆนะสภาพแรกเข้านะครับลูกค้าจะได้เห็นสภาพแรกเข้าจริงๆนะฮะก่อนที่เราจะเก็บงานก่อนจะปรับสภาพนะครับว่าโครงสร้างที่เรารับซื้อเข้ามาเนี่ยรับประกันโครงสร้างด้วยนะครับรถไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ นี่ฮะรายละเอียดรอบคัน แต่วนดูรอบคันกันเลยนะครับเหลี่ยมสันประตูเดิมครับไม่มีตกนะครับกระจกมองข้างพับปรับระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็คันนี้เป็นกระจกพับออโต้ด้วยนะครับผมมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ สวยงามนี่ฮะ นี่ครับแล้วก็ตัวกระจกซ้ายขวานะครับจะมีตัว blind spot นะฮะแจ้งเตือนมุมอับสายตานะฮะขณะว่ามีรถซ้ายขวามีรถแซงหรือเปล่ามีสิ่งกีดขวางอะไรหรือเปล่านะฮะจะมีตัว blind spot ให้ด้วยนะครับซ้ายและขวาตรงนี้นะครับเวลาเราขับรถจะมีตัวสัญลักษณ์สีส้มๆอยู่แล้วก็มีสัญญาณเตือนนะครับซ้ายและขวามือจับเป็นโครเมียมครับขอบคิ้วโครเมียมนะฮะตัวรีดน้ำฝนเดิมๆอยู่ครบ auto alarm กระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับดิสเบรก4ล้อนะฮะหน้าหลังเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับน็อต5รูนะครับ นี่ฮะมาพร้อมยางมิชลินนะครับคันนี้ใช้งานน้อยครับน่าสนใจมากสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ดูภายนอกกันก่อนนะครับโลโก้ด้านหลังอยู่ครบครับ 2.0 นะฮะเป็นตัว D4S เซ็นเซอร์รอบคันนะครับไฟท้ายเดิม นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับตัวไฟท้ายใสๆเลย นะครับไฟท้ายใสๆเลยนี่ครับขอบคิ้วโครเมียมนะค่าตรงกลางระหว่างไฟท้ายนะซ้ายขวานะเหนือกรอบป้ายทะเบียนมีอยู่ครบคันนี้กรอบป้ายทะเบียนนะฮะเราเอาออกแล้วก็ตัวกรอบป้ายตรงนี้นะฮะเอาออกต้องใส่ป้ายเพชรยนต์นะฮะ นี่ครับสวยงามนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ด้วยนะเรียกว่าเซ็นเซอร์รอบคันเลย โลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับก็มีสปาเก็บงานนิดหน่อยนะครับคันนี้ โครงสร้างเดิมครับรถไม่มีชนหนักนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะเดิมๆล้อเดิมนะครับตัวล้อก็ไม่มีรอยเบียดนะครับ นี่ฮะหรือตัวชายล่างบริเวณซ้ายขวานะฮะไม่มีรอยเบียดรอยปีนฟุตบาทอะไร นะครับ กระจกต่างๆก็ กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานเลยนะครับขอบคิ้วโครเมียมต่างๆอยู่ครบนะฮะตัวยางรีดน้ำฝนก็สมบูรณ์ดีนะครับ นี่ครับ auto alarm มีให้ครบหมดเลยกระจกเดิมแท้โลโก้เดิมนะครับ สวยงามนะฮะซ้ายขวา นะครับกระจกมองข้างมี blind spot ให้ด้วยนะครับกระจกเดิมทุกบานครับคันนี้นะฮะบานเล็กบานใหญ่บานหน้าบานหลังนะฮะตัวโค้ดตัวโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับ นะ นี่ครับ นะฮะโลโก้ด้านข้างนะครับ VVTi สัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ล้ออัลลอยสวยเดิมนะครับไม่มีรอยเบียด นี่ฮะ16 นิ้วนะครับด้านหน้าซ้ายขวาหน้าหลังเดิมครับภายนอกสวยงามเดิมๆเหลือทำสปาขัดสีให้นะครับแล้วก็เก็บขัดพวกริ้วรอยต่างๆนิดหน่อยนะครับ รายละเอียดคันนี้รอบคันสวยเดิมครับไปดูด้านในกันต่อเลยสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูหน้าปัดเรือนไมล์ว่าคันนี้เลขไมล์ 20,000 กว่าโลจริงไหมนะครับ ไปดูด้านในกันต่อเลยสำหรับโฉมปี 18 นะครับภายในก็จะ change แล้วนะครับได้เบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะชุดคอนโซลเครื่องหนังต่างๆจะเป็นสีน้ำตาล แบบนี้เลยนะฮะนี่คือสภาพรถแรกเข้านะฮะยังไม่ได้ล้างนะครับแล้วก็ยังไม่ได้สปาเลยนะฮะมาอัปเดตข้อมูลแบบสดๆเลยนะฮะ นี่ครับเบาะหนังสีน้ำตาลเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ2ตัวนะฮะ เบาะสีน้ำตาลสวยเลยนี่คือเบาะเดิมคู่ตัวของเขาเลยนะครับพวงมาลัย multifunction เต็มรูปแบบนะฮะมาพร้อม cruise control ตัวล็อกความเร็ว ปุ่ม Engine Start นะครับนี่ครับ Parking Sensor มีให้นะฮะตัว Blind Spot นะฮะแจ้งเตือนมุมอับสายตากระจกมองข้างซ้ายและขวานะครับตัว Traction Control การลื่นไถลมีนะครับกระจกพับออโต้ได้ด้วยนะครับตรงนี้ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้สามารถ off ได้นะฮะทั้งตัว Parking Sensor และก็ตัว Blind Spot นะครับแต่ว่าก็ใช้ไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับกดไว้ได้เลย ส่วนแผงประตูนะครับกระจก4บานขึ้นลงเป็น Auto ทุกบานเลยนะครับกระจกออโต้ทุกบานมี memory จดจำตัวเบาะนะครับ2ตำแหน่งนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะฮะปรับองศาไฟฟ้ากระจกขึ้นลงออโต้นะฮะบริเวณแผงควบคุมก็จะเป็นลายไม้ นะครับแล้วก็มีตัดขอบไปด้วยสีเงินนะครับแผงประตูก็จะบุนุ่มนะครับ บุนุ่มแบบนี้สีดำนะฮะมือจับเป็นโครเมียม central lock มีให้ครบ scuff plate นะฮะตัวสติ๊กเกอร์กันลายนะครับยังไม่ได้เอาออกเลยนะฮะตรงนี้ยังอยู่ นะฮะเบาะปรับไฟฟ้าคนขับมีตัวดันหลังให้ด้วยนะครับนี่ฮะตัวดันหลังแล้วก็คันนี้นะฮะมาพร้อมตัว Wireless Charge นี่ครับมี Wireless Charge ให้ด้วยนะครับชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย นะครับ ระบบเกียร์นะครับคันนี้คอนโซลเกียร์เป็นเกียร์ถุงแล้ว ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็มีม่านไฟฟ้าม่านหลัง นะครับตัวเครื่องเล่นนะครับหน้าจอต่างๆนะครับตัวสติ๊กเกอร์กันลายยังอยู่เลยนะครับผมยังไม่ได้เอาออกเลยนี่ครับสติ๊กเกอร์ใสๆตรงนี้ยังแปะอยู่เลย นะครับเครื่องเล่นก็เป็น CD นะครับเป็น FM นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ปกติคอนโซลสวยครับ นะคอนโซลก็เป็นสีดำสลับไปด้วยลายไม้นะครับพวงมาลัยเช่นกัน นี่ครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับสลับไปด้วยลายไม้นะครับ นี่ครับเดิมๆเลยคันนี้นะฮะสภาพตัวเบาะก็ยังใหม่อยู่เลยนะฮะเบาะตะเข็บเบาะไม่มีแตกนะครับหัวเบาะเดิมๆเลยนะฮะเบาะสวยนะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับบริเวณประตูนะฮะน็อตเดิมนะครับไม่เคยมีการถอดนะครับ ตัวน็อตไม่เคยถูกประแจไขนะครับไม่มีรอยประแจนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับตัวความดันลมยางต่างๆอยู่ครบหมด ผู้โดยสารแถวหลังนะครับก็เบาะสีน้ำตาลเช่นกันนะฮะคันนี้ก็มีแอร์หลังให้เรียบร้อย นะครับสำหรับ Toyota Camry มีแอร์หลังด้วยนะฮะคอนโซลแอร์หลังจะเป็นลายไม้นะครับ เบาะเดิมเช่นกันนะฮะเบาะเดิมสวยเลยนะสีน้ำตาลม่านหลังเป็นม่านไฟฟ้าครับนี่ครับสามารถกดไฟฟ้ากดปุ่มไฟฟ้าได้บริเวณคอนโซลเกียร์ส่วนม่านด้านข้างนะครับเป็น manual สามารถดึงขึ้นมาได้นะครับซ้ายขวา นะในส่วนของตัวเบาะแถวที่2นะครับผู้โดยสารแถวหลัง นะครับแล้วก็มีที่วางแขนที่พักแขนต่างๆนะก็ที่มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับเปิดออกมาเป็นที่วางแก้วเป็นลายไม้สวยงามตัวนี้เป็นบริเวณนะครับ จุดที่เอื้อมมือไปหยิบสัมภาระด้านหลังนะครับสามารถเปิดปิดได้ นี่ครับแผงประตูก็สวยเดิมๆเพดานนะฮะสะอาดเดิมๆตรงนี้จะมีไฟด้านหลังให้ด้วยนะฮะตรงนี้มีไฟด้านหลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไฟส่องเก่งด้านหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีด้านหน้าอีกตอนหนึ่งนะครับรถสวยครับคันนี้ นะสภาพเดิมๆเลยนะฮะมาอัปเดตรีวิวเดิมๆนี่ครับม่านนะฮะแมนนวลซ้ายขวาสามารถดึงขึ้นมาได้เวลามีแสงแดดหรือว่าต้องการบังแดด นะครับดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็แผงควบคุมต่างๆนะฮะก็เป็นลายไม้สวยงามนี่ครับ กระจกออโต้ทุกบานนะครับ ออโต้ทุกบานเลยนะครับแล้วก็ตัว scuff plate เนี่ย กันลายนะยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับตรงนี้ เอาละครับลองไปสตาร์ทรถดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันหน่อยนะครับว่าคันนี้ใช้งานไป 20,000 กว่าโลจริงไหมกับราคาค่าตัวของเขานะครับ Toyota Camry 2.0G 2018 เลขไมล์ 20,000 นะครับค่าตัว 759,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับออกใหม่ก็ล้านอัพแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับ เลขไมล์คุ้มไหมนะฮะ 20,000 นะฮะมาดูกันนี่ครับ เข้ามาแล้วนะฮะกด ปุ่ม Engine Start นะครับแล้วก็เหยียบเบรกนะเหยียบเบรกก่อนแล้วกด Engine Start ไปทีเดียวนะครับนี่ครับ Start ติดง่ายมาก นี่ครับชุดหน้าจอต่างๆก็โชว์ปกติเลยนะฮะ นี่ครับ เลขไมล์นะฮะนี่ครับเลขไมล์เดิมๆนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไม่มีกอนะฮะ 22,768 กิโลเมตรโอ้โหใช้งานน้อยมาก ไมล์ 20,000 กว่าโลนะครับผมคันนี้นะครับสภาพรถสวยเดิมๆเลยคันนี้นะสภาพรถสวยเดิมๆนะครับ นี่ครับคอนโซลสวยนะเป็นลายไม้นะครับคอนโซลชุดตัวแปะกันลายยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ รถใช้งานน้อยจริงๆนะครับคอนโซลเกียร์นะครับเป็นลายไม้เช่นกันนะเป็นเกียร์ถุง แล้วก็ soft touch ที่วางแก้วนะครับตรงนี้ก็เป็น soft touch เหมือนกันนะเป็นที่ใส่ของที่เสียบ USB power outlet AUX ต่างๆนะเปิดปิดได้แล้วตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดม่านไฟฟ้าด้านหลังนะครับที่ผมบอกสักครู่นี้ นะด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ฮะม่านไฟฟ้านะฮะก็เปิดปิดได้ ตัวเบาะนะครับรวมถึงคอนโซลตรงกลางนะครับยังใหม่เลยนะครับใหม่มากนะครับตัวเบาะใหม่มาก นะครับตัวนี้สามารถปรับเบาะได้นะครับนี่ครับ ปรับเดินหน้า ตรงนี้ก็ได้นะครับพนักพิงได้หมดปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็มี wireless charge ด้วยนะครับตรงนี้ชาร์จแบบไร้สายนะคอนโซลเก๊ะใส่ของต่างๆยังใหม่อยู่เลยนี่ครับ ใหม่มากแล้วก็ตัวพนักพิงตรงนี้ไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยย่นเลย นะครับเดิมๆสวยมากคันนี้นะฮะน่าใช้ นะครับตัวบังแดดนะครับถุงพลาสติกยังอยู่เลยนี่ครับมีไฟส่องแผนที่ให้ด้วยมีกระจกนะไฟส่องแผนที่นะครับ ระบบแอร์นะครับเข้ามานี่แอร์เย็นฉ่ำผมบังพัดลมแอร์หน่อยนะครับ นี่ครับ ปรับแอร์ auto ได้นะครับ สามารถแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมปรับเป็น duo ได้หรือว่าแยกอิสระซ้ายขวาได้ นะครับนี่ฮะ นี่ครับ คอนโซลสวยครับ นี่ครับชุด command ต่างๆบริเวณแผงควบคุมนะฮะระบบแอร์เครื่องเสียงต่างๆนะครับ นี่ฮะพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมตัว cruise control นะฮะการ cruise control นะตัวล็อกความเร็วนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับ สวยงามเลขไมล์เดิมครับไม่มีกอนะครับเลขไมล์วิ่งไป 22,768 กิโลเมตรเงียบมาก ภายในเงียบมากครับลูกค้า เหมือนได้รถใหม่เลยคันนี้นะฮะ Camry นี่คือความนุ่มนวลความนั่งสบายความเงียบนะฮะกำลังการขับขี่นะครับออกต่างจังหวัดนี่สบายๆเลยขับไม่เหนื่อยนะฮะ เป็นเก๋งซีดานขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ขับนุ่มนะครับ maintenance ดูแลรักษาง่ายนะฮะอะไหล่ไม่แพงเข้าศูนย์บริการอะไหล่หาง่ายไม่แพง นะราคาขายต่อซื้อง่ายขายคล่องนะครับ Toyota Camry นะครับ เป็นรถตลาดแล้วก็เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับซื้อง่ายขายคล่องและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับ 20,000 กว่าโล นะครับ 22,000 โลค่อนข้างหายากนะครับรถปี 18 นี่ครับ สภาพภายในใหม่มากนะครับ 2.0G ครับคันนี้ปี 2018 วิ่งไป 20,000 โล กับราคาค่าตัวของเขานะฮะเย้ายวนใจซะเหลือเกิน 759,000 ครับคันนี้ใครสนใจรีบเลยนะครับ รถปีใหม่ใช้งานน้อยแบบนี้หายากนะครับ เข้ามาไวติดจองไวคันนี้ผมรีวิวตั้งแต่รถที่ยังเข้ามาแรกๆเลยยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะครับพูดตรงๆนะฮะคันนี้นะครับก็จับมารีวิวกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าสภาพภายนอกภายในเนี่ยมันได้นะก็อยากจะอัปเดตให้ไว นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะได้มีโอกาสตัดสินใจนะฮะเป็นทางเลือกกับลูกค้าบางคนกำลังลังเลอยู่นะฮะจะได้มีข้อมูลข่าวสารที่ไวนะครับเพราะว่ารถมันปรับสภาพแล้วยังไงมันก็สวยนะครับขัดสีฉวีวรรณเพราะเราปรับสภาพเรียกว่าการชงรถเนี่ยเราถอดล้อถอดแม็กมาขัดนะเก็บงานสีนะขัดให้ใหม่ภายในภายนอกพรมต่างๆเราซักใหม่หมดเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องสปาห้องเครื่องภายในหมดยังไงมันก็สวยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเราจะอัปเดตตั้งแต่รถที่สภาพแรกเข้าให้ลูกค้าได้เห็นรถจริงๆกันก่อนเลยอย่างคันนี้เป็นต้นนะครับเลขไมล์ 20,000 กว่าโลเนี่ยก็ไมล์น้อยมากนะครับค่อนข้างหายาก นะฮะไมล์ 22,000 เองกับราคาค่าตัวของเขานะฮะ 759,000 บาท คุณดูสภาพภายในนะครับสวยมากตัวเบาะต่างๆนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับยังสมบูรณ์เหมือนได้รถใหม่นะครับคันนี้แต่ในราคา 759,000 ซึ่งออกใหม่คันนี้ก็ล้านเทิร์นแน่นอนนะฮะล้านกว่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบชัดๆครับสำหรับ Toyota Camry ไมล์ 20,000 นะครับค่อนข้างหายากมากนะครับ นี่ครับ เวลาเราติดเครื่องสตาร์ทเครื่องนะตัวไฟ daytime ด้านหน้าก็ทำงานนะครับเป็นไฟ daytime running light นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะฮะผมนั่งด้านในนะครับสตาร์ทเครื่องอยู่เครื่องนิ่งมากสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Camry นะฮะตัวฝากระโปรงก็จะเป็นตัวโช้คนะครับ นี่ฮะ นี่ครับโอเค นี่ครับฝากระโปรงเป็นโช้คนะครับก็เปิดง่ายครับ นี่ครับ รายละเอียดตัวเครื่องยนต์มาดูกันนะครับ นี่คือเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะครับผมที่ยังไม่ได้ทำสปาเลยนะครับเครื่องนิ่งมากนะครับเครื่องสะอาดนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับตัวนี้นะครับยังไม่ได้ล้างเลยถือว่าใหม่มากนะครับ คานหน้าเดิมนะครับชุดหม้อพักต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ ABS ต่างๆอยู่ครบนะตัว ABS ยังใหม่กิ๊บอยู่เลย นะครับ เนี่ยตัวสมองเครื่องยนต์นะฮะตัวฟิวส์ต่างๆตัวเบ้าโช้คดูนะครับเบ้าโช้คตัวโค้ดต่างๆชัดเจนนะครับนี่ครับตัว R ตัว L ซ้ายขวา นะครับ รายละเอียดตัวโช้คเบ้าโช้คต่างๆเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานอยู่ครบหมดแล้วก็โค้ดต่างๆ mark สีโรงงานหัวน็อตนะอยู่เดิมหมดเลยนะฮะตัวยางเบ้าโช้คสมบูรณ์ mark สีโรงงาน QC นะผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับหัวน็อตเดิมๆนะฮะเบ้าโช้คสวยน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีรอยถอดตัวปั๊มโลโก้ต่างๆอยู่ครบซีลเดิมโรงงานนะเอาเล็บจิกไปแล้วคืนรูปนะครับไม่แข็งไม่อ่อนจนเกินไปฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คตามจุดต่างๆอยู่ครบรวมถึงสติกเกอร์เหรียญบาทตรงนี้ยังอยู่เลย นะครับรถไม่เคยเก็บสีมานะไม่เคยมีการถอดนะครับนี่ครับสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบหมด เม็ดอาร์คนะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะฮะ เรียกว่าคันนี้ใครได้ไปในสุดจะคุ้มเลย ในราคา 759,000 นะครับ คุณได้รถคุณภาพเกรด A ปี 18 ใช้งานไป 22,000 โลหายากมากนะครับ นี่ครับ ใครสนใจต้องรีบกันหน่อยนะฮะ เบ้าโช้คสวยเห็นไหมฮะ ตัวโค้ดนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัว R นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นตัว L นะ เล็บซ้ายซ้ายขวานะครับ ตัว mark สีโรงงานต่างๆ อยู่ครบหมดนะ นี่ครับเม็ดอาร์คสวย ตะเข็บขอบยางต่างๆเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับนี่ฮะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมาก นะครับคันนี้ นี่นะครับ Toyota Camry เข้าใหม่วันนี้ วันที่ 10 สิงหาคมนะครับ อัปเดตรีวิวนะครับรถเข้าใหม่ก่อนล้างก่อนสปา เจ้า Toyota Camry 2.0G ไมล์ 20,000 นะครับรถปี 2018 สีบรอนซ์เงินนะฮะก็ได้ความ change ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้รถปี 18 ไมล์ 20,000 ราคา 759,000 ครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลุมยางอะไหล่ด้านล่างกันสักหน่อยด้านหลังหน่อยนะครับผม นี่ครับเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้เปิดหลุมยางอะไหล่ด้านหลังให้ดู นะครับ ด้านท้ายนะฮะนี่ท้ายเดิมๆนะแต่ผมเปิดหลุมยางอะไหล่ให้ดูสำหรับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง นะฮะว่ากว้างขนาดไหนนะครับแล้วก็หลุมยางอะไหล่เป็นอย่างไรบ้างเดิมๆไหม นะครับล้อยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆมีมาครบหรือเปล่า นะฮะไปดูกันนี่ครับภายในนะ เปิดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับมาดูกันเลยนะฮะไฟท้ายเดิมนะครับด้านหลังไม่มีแตกนะครับไฟท้ายเดิมๆใสๆเลย โลโก้ต่างๆเป็นโครเมียมอยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างและก็ลึกพอสมควรนะฮะสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆสบายๆนะครับ นี่ครับ หลุมยางอะไหล่นะฮะ เดิมๆเลยนะครับตัวล้อยางอะไหล่นะครับรถสเปคนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้ว นะเป็นล้อแม็กอัลลอยแล้วก็ยางอะไหล่นี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับยังไม่เคยถูกใช้เลยยังไม่แตะพื้นถนนนะฮะยังใหม่อยู่เลยดูตามร่องน็อตต่างๆนะครับนี่ฮะใหม่กิ๊บเลยนะฮะ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นถนนครับคันนี้นะครับแม่แรงต่างๆอยู่ครบหมดนะครับตัวบล็อกต่างๆนะฮะบล็อกขันต่างๆอยู่ครบ นะครับ นี่ครับตัวเหล็กชักลากอยู่ครบหมดนะครับ หลุมยางอะไหล่เดิมนะครับซีลเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะ เรียกว่าคันนี้ใครได้ไปนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนี่ครับ ซีลเดิมนะครับอยู่ครบเม็ดอาร์คสวยเดิมต่างๆอยู่ครบหมด นะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นถนนนะครับคันนี้ ยังใหม่อยู่เลย คุ้มค่าแน่นอนกับราคา 759,000 ครับ ไมล์ 20,000 นะครับรถเดิมเรียกว่าสวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับ Toyota Camry 2.0G ปี 18 ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารให้แบบไวๆ ทันด่วนเลยนะครับ ก่อนล้างก่อนสปา ก็มาอัปเดตเลยใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 095 056 6926 Toyota Camry 2018 นะครับ ราคา 759,000 เลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 20,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ ใครสนใจรีบนิดนึงนะครับ รถรุ่นนี้สวยๆ ขนาดนี้ ใช้งานน้อยๆ ขนาดนี้นะครับ มาไวติดจองไวแน่นอน รับประกันคุณภาพโครงสร้างเดิมนะฮะกุญแจก็เป็น keyless แบบนี้นะครับผมก็คล้ายๆกุญแจ Fortuner เลยนะครับนี่ฮะ เอาละครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Camry 2.0G วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ใครสนใจเพิ่มเติมติดต่อมาได้เลยช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 095-056-6926 นะฮะ ID Line มีแอดนำหน้าตามด้วย 625 YLULE ลิงก์ไลน์นะ สามารถเลื่อนไปท้ายสคริปต์คลิกเข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ วันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Camry 2.0G 2018 เลขไมล์ 20,000 ราคา 759,000 บาท สวัสดีครับ